หน้าขาวทาแป้งปกกันแดด สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีสุขสุขคนก็สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้า สวัสดีเด้อ สวัสดีที่บ้านสวนของเรานะคะ ตื่นมาก็มีอะไรก็หดผักหดหญ้าจ้า พี่น้องจ้า เอ้ย ยังไม่เห็นต้นไม้ ข้อยนะสังเกตเห็นต้นไม้หลากหลายหาเลย เสียดายดิ หมาแน่นอน กระบาบกระเบาะ กำลังออกดอกงาม ต้นนี้ไหม กำลังออกดอกงาม ส่วนไทรเกาหลีก็สิเพียงแอวแล้ว อีกบ่โดนก็สิต้นไม้แล้วก็สิหาเงินไปซื้อต้นไม้หมากมาไว้ถ่าแม่ จังใดก็ขอบคุณนะคะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ที่ทุกคนอวยพรวันเกิดให้นะจ๊ะ บ่ว่าสิเป็นเงินรางวัลหรือเป็นอิหยังก็ตาม แต่ก็บ่เหลือ ปลูกหมากแตงฮอบบ้านยังบ่ออกอยู่ ส่วนสวนผักสวนอีกกะ มันก็เริ่มสิแตกแล้วพวกนี้นะ บ่ยังแต่หมาเฮ็ด เป็นสวนมันที่นางจะดูแลเองนะคะ เมื่อคืนนี่ฝนตกก็ตกแป๊บเดียวบ่พอดินสิซุ่ม บรรยากาศอยู่ที่สวนมันพี่น้อง ป๊าด บ่ได้ยังหมาเตะแล้วล้มเบิดลำมันข้อย เอายาคุมหญ้ามาสีดไปบ่ ขวดเท่าไหร่ว่ายาคุมหญ้า สีดก็ยาก บ่าวปีศาก็บ่ค่อยว่าง สีดเองก็หนัก หมาเตะล้มเบิดเลย ที่เรียกว่าลำมันล่ม ฝนตกคือบ่คือยังเสียหดอยู่บ่
ตกบ่ ตก
ไผ่หญ้าน่ะคือบ่ขึ้นเอาไปใส่แล้วก็ปวกกินเบิดอีกนี่นะ
เอาไปที่เอาลงนะเขาเอาขึ้นว่าอะไร เจ้าขึ้นนะบางแน่เจ้าขึ้นอยู่
ปวกกินเมื่อกี้ก็เบิดเป็นสิบแพงซื้อเสียเงินซื้อ ปวกหมักกระดอกกระเดี่ย
สิเก็บไว้อยู่ค่ะ
ฝนตกก็บ่หดต้นไม้
ตกบ่แห้งได
มันแห้งแต่มันแห้งแป๊บเดียว
อืมแห้ง
ประมาณห้านาทีดีแหละ
ปลูกบักสลีเด้
ตกพอคือ อันนี้สวนผักที่เรากำลังปลูกนะคะมักพริกตั้งแต่ปีที่แล้ว มักหุ่งและจะได้กินมันอยู่ในโพน
บักฮุงเด้อสิหามาอีกเด้อ มีเบี้ยบักพริกเด้อเอามาอีกเด้อ
จะเป็นหลักเมียบักพริกอีเพียงเด้อจักหน่อย
เอามาหลายๆแล้วเบี้ยบักพริกนะ
โอ้มันกล้าสอกระตาบ่ไกลลายสิปลูกสำใดสิเป็นหลักเอาของมัน
บ่ได้มีถามไผก็บ่ได้มีได เบี้ยมันน่ะ
สิเป็นหลักของไอ้เพียงมาปลูก
เออหลักมันเนี่ย
อันนี้ต้นสวรส
หลักมาลูก
มังกรมันคือนานใหญ่ใช่ปะ
แตกได้
เมื่อคืนนี่ฝนตกดีใจเบิดไปดอกบัดแล้วละดินทรายขาวๆยังบ่เปียกคิดเอานะ ไปตกแถวบ้านเจสีพละเบิดเขาตกกาแซวๆ สิบ่ได้เฮ็ดนานะคะสิได้หนีลงกรุงเทพเบิดแล้วค่ะแปดสองหนค่ะมันแรง ต้องหนีไปอยู่บ้าน หนีไปอยู่กรุงเทพ
รถไว้เพื่ออัน โอ้ยออกมา เดี๋ยว ไปหน้านัดไปวันกอกวันก้า
อยากได้ยาคุมหญ้ามาฉีดหญ้าไปเด้
มันกำลังแตกได้หายเบิ่งในมาจ้ะนะ
ล่มจนเบิด
มาไปเห็ดละมาละเก็บเห็ดเห็ดละเก็บขึ้นแน่
ป้า บักอันห่างเป็นสามเมตรผู้มันเห็ดล่มนะ มันไล่หยอกกันคิดดินทราย ว่ามันแตกเพราะแห้ง กระซ่าเด้อเขาใส่ยาขายยาลายแล้วบ้านนั่นเองซื้อยา ขายยามาฉีดเอา
มันกำลังแตก มันซุ่มอยู่ได้มันกำลังแตก
อันนี้แตกเป็นขอพอแห้ง อะไรมาแล่นติดตำจนหมุนเบิดหมุนมีสีประแดก โพดโพ
ปลูกมะขโพดค่ะมะขโพดฉันขึ้นแล้วนะคะ ตามคลองมันนะ
สิบ่งำกันบ่
ตามร่องมันนะได้มันขึ้นเลยเห็นบ่เขียวๆนะ
บ่งำบ่
งามบ่
บักลาลงคลองบ่
ใช่
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ที่ฉันยังเขามาบ้านแล้วบ่
ยัง อืดแล้ว
บ่ แม่น้องแตกกาสุดเป็นพิการครึ่งตัวพี่น้องเอ้ยสงสารน้องต้องโซมขี่โซมเหนียว เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างหากคนน่ะปกติกินข้าวก็แซ่บอิหยังก็แซ่บ หากอยากหลงจักหน่อยแล้วก็ ลุกบ่ได้ลูกต้องคอยโซมแบบว่า โซมขี้โซมเหนียวโซมหยังเนาะแต่สงสารแม่น้องตี้อะไร บ่จักสิเฮ็ดสวนมันบ่จักสิอิหยังแล่นซ้ายแล่นขวาบัดบ้านบักไกลกันแน่ กระบาบกระเบาะบ่จักงัวบ่จักควาย บ่มีหยังหลายพี่น้องตื่นมาก็หดผักหดหญ้าอยู่บ้านสวนนี่แหละ คอยเลาะปลูกบักแตงตามรอบนี่ยังบ่ออกอยู่ อากาศมันร้อน ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
ว่าไงวัยรุ่น
ต้นไทรเกาหลีกำลังเพียงแอวแล้วพี่น้อง หมักหมูก็สิได้กินละ ผมมีหยังหลายก็อยู่เลาะบ้านแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณสุขุสุขคนยังติดตาม ค่อย หาหมักกัด ถ้ากินแต่หมักแตงโมสุกนี่แหละค่ะพอได้มากกระจ้อง จักว่าสุกแต่บ่จักแตงโมจินตลามันมากมันบ่ใหญ่เนาะ ผู้ค้ากระเบิ่งบ่เป็นแล้วมันสุกแล้วบ่ นางอำมาลาว่าถ่าให้เครือมันตายก่อน มันสิตายบ่ข่อยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่ โอเคพี่น้องสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละว่ายังไงอยู่เลาะบ้านเลาะเฮือนนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปใส่พักผ่อน มันฮ้อนออกไปนอกบ้านแล้วมันฮ้อนบ่แม่นขี้คร้านดอกค่ะ สิดำนาตกกะก็ยังตกบ่ได้อยู่ สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้า